คุณพร้อมหรือยังที่จะพิสูจน์ความอัศจรรย์จาก BOUNCE เพียงแค่คุณแต้ม BOUNCE ลงบนริ้วรอยร่องลึกที่คุณไม่มั่นใจ จากนั้นมาดูกันว่าด้วยนวัตกรรม plant stem cell จากสวเทียชิราต้าของ BOUNCE มีประสิทธิภาพมากแค่ไหน ริ้วรอยของคุณจะค่อยๆจางลง ร่องลึกจะตื้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และนี่คือผลลัพธ์ที่ผ่านไปเพียงแค่ 3 นาทีเท่านั้น แล้วถ้า 5 นาทีล่ะ ผลลัพธ์ก็ยังคงดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ผ่านมา 10 นาทีแล้ว ประสิทธิภาพของ BOUNCE ก็ยังคงดียิ่งขึ้นกว่าเดิม แม้ล้างหน้าผลลัพธ์ก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เห็นได้ชัดเลยว่าริ้วรอยคุณหายไปและยังคงสภาพได้ยาวนาน เพราะนี่คือความอัศจรรย์จาก BOUNCE ที่คุณสามารถสัมผัสได้ด้วยตัวคุณเอง